นะครับ ตอนนี้เราอยู่พันทิปมาแล้วเราจะเริ่มทยอยดูครับเนื่องจากปกติแล้ววันจันทร์ผมไม่ได้เข้านะครับนี่เป็นการเข้าวันจันทร์ครั้งแรกในรอบสิบปีเลยนะ สิบโอ้ผมเริ่มเล่นหุ้น ปีไหนวะปีห้าหก นี่ปีหกแปดอ่ะ ก็สิบสองปีนะนี่ผมเป็นการเข้าร้าน ที่ห้างพันทิพย์งามวงวานครั้งแรกในรอบสิบสองปีนะ ในรอบสิบสองปีนะครับฉะนั้นวันจันทร์เนี่ยคนส่วนใหญ่จะไม่เคยรู้อยู่แล้วว่าผมมานี่คือวันจันทร์แรกในรอบสิบสองปี นะครับเดี๋ยวผมดูกัน
พอแล้วขอถ่ายรูป
อ๋ออ๋อได้ได้ครับอ๋อตรงนี้เลยฮะ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อผมมาจากดีโอสยาม
ดีโอสยามอ๋อที่มีร้านขายเยอะๆ
เราพอดี
ขาย
พอดีผมเกษียณ
เกษียณโอเค
แล้วก็ไอ้เจ้าลูกชายไม่เอา
นี่คือชุดนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือชุดอ๋อของเฮียอีกคนนึงโอเค
เอาผมอันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆก่อน
คือของของเฮียท่านเนี้ยของเฮียคนเนี้ย เก็บพระผิดทางหมดเลยอ่ะ เสีย ห้ามเช่าแล้ว ผมจะแนะนำอย่างนี้เลยว่าเสียได้เงิน
เดี๋ยววันหลังก็มา
มีอีกใช่ไหม
ที่
เช่าสมัยไหนครับ
ก็ เช่าเช่าแล้วเก็บเก็บมาเรื่อยๆ
แต่ไม่เคยเช็คเลย
ไม่เคยเช็คเพราะว่าเห็นผิวมัน ดูได้นะครับ มันแบบมันมันเงาเงาอะไร
ชอบ
ชอบอะไร
<laughs> โอเคอันนี้คือเฮียท่านหนึ่งที่ชอบพระชอบเพราะว่าผิวมันมันเงาเงา
ผิวมันมัน ใช่
แล้วเคยขัดเองไหม
ไม่เคย
ไม่เคยนะไม่เคยขัดขัดให้เงาเงามันมันเองนะไม่เคยนะ
ไม่เคย
อันนี้ห้ามเช่าแล้ว ไม่งั้นจะเสียเงินเปล่า จากใจเลยทั้งทั้งที่
ผมผมจะไปลงทุนให้มันทำไอ้เนี่ย ฉีดมันชอบรถใช่ไหม เอาไปฉีดรถอ่ะคาแคร์ฉีดรถ
อ๋อล้างอัดฉีดโอเค จะ
รถอันนี้เป็นของ
โอเคมาเดี๋ยวมีทองด้วยเหรอ
ขอบขอบทองครับที่จะขาย
กอบ ขายไหม
ขายครับ
อ่าที่ร้านรับซื้อเดี๋ยวไม่มีน้องชายไอ้หนึ่งอยู่ไหนให้พี่ชายผมรับซื้อโดยตรง โอ้นี่
ติดมานิดหน่อย
มีแต่คนแซว
แซวอะไรลิเวอร์พูล
แซวอยู่นั่นแหละแซวเต็มหมดรู้แล้วใช่ไหม
บอกแล้วไงว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเขาทำทานทำบุญทำทานให้นิวคาสเซิลเขาไม่เคยได้แชมป์ในรอบเจ็ดสิบปีไม่ให้เขาได้ไงล่ะ
แซวอยู่นั่นน่ะ
จากตอนแรกสี่ถ้วย ตอนนี้เหลือถ้วยเดียว
เพลงเมื่อวานเพิ่งเกิดฟังเพลงของพี่ยอดเลย สามถ้วย
แล้ว แล้วเจอปอนพีฮอต บอกพี่บอยครับ ตอนนั้นชวดไปแล้วหนึ่งแชมป์ครับตอนนี้จากสามที่ผมร้องเพลงไว้ตอนนี้เหลือสองแล้วนะพี่เฮ้ยไม่ต้องห่วงได้ครบได้อีกสองแน่นอนเมื่อวานชวดอีกหนึ่งแชมป์ครับ <laughs> ตอนนี้เหลือหนึ่งไอหนึ่งนี่น่าจะได้ชัวร์นะ
พี่เอก
เฮ้ย
ไม่ได้ยินฮัลโหล
พี่ ไม่ กูอะหาซื้อพี่หาซื้อแห้วจากพี่อ้อมไม่เจออยู่
ไปนะ
จะซื้อแห้วให้กิน
ไม่ถ้วยเล็ก
พ่อบอกจะเอาพ่อบอกจะเอาแห้วมาให้
นี่คุณไม่รู้เหรอเนี่ยเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดคุณก็ไม่ฟังสวัสดีครับ ลิเวอร์พูลทำบุญให้นิวคาสเซิลในรอบเจ็ดสิบปีเขาได้แชมป์ถ้วยแรกคุณไม่รู้เรื่องเลย
นี่บุญใหญ่เนี่ยบุญใหญ่เนี่ย
อ่ะไม่ต้องกลัว
นี่บุญใหญ่นี้คุณไม่รู้เลยเหรอว่า
ขอซื้อขอเหมาแห้วก่อน
รอบเจ็ดสิบปี คุณไม่รู้ว่านี่คือการทำบุญครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลนี่คุณไม่รู้เรื่องเลย
พ่อไม่กล้าเมื่อกี้บอกเฮ้ยพ่อถือแห้วมาให้ลุงบอยหน่อยดิ
เอามาดิกำลังชอบกินเลยผมชอบกินด้วย
อ่าอ่า ไปเหมาแห้วมาเลย
อันนี้ก็เรียกแบ่งแบ่งปันกับปีกสาริกากับผมเหมือนกันคล้ายๆกันแบ่งปัน
อันนี้มันซ่อมอ่ะ
โอ้ย
แบ่งปัน
ตาโลดมันไม่อยู่ไม่งั้นจะมึงโดนกู
ไอ้ก็เคยบอกว่าเป็ดไม่เอาอะไรเลย
ป๊อกเฟสมานาน
บอย
อันนี้ยังไม่เอาอ่ะพี่
แล้วบอกเอ็มตกลงเชียร์อะไรเนี่ย
อันนี้แท้นะศึกองค์นี้หัก
ลิเวอร์พูล
องค์นี้ไม่แท้ องค์นี้ไม่รู้อะไรมองไม่ออก เนาะนี่เขามีทองหนึ่งลองดูเผื่อพี่พวกกรอบทองพวกอะไรดูยัง เปอร์เซ็นต์ต่ำนะอ๋อกรอบปั๊ม
วันนี้ตอนสามไม่มาหรอครับ
แหมดูผมมั่งก็ได้มั้งจะดูแต่สาวๆโอ้โห เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเรียกสาวๆที่ร้านมาหน่อย
พี่หน่อยไปไหนพี่หน่อย
อันนี้ เดี๋ยวเรียกสาวๆสาวตอนนี้ต้องบอกสาวคนนี้ ยังไม่เคยมีแฟนเลย พี่หน่อย <laughs> พี่หน่อย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับอันนี้ยังไม่เอานะครับนี่ สาว พี่หน่อยเคยมีแฟนไหมถามหน่อยสัมภาษณ์หน่อยเคยมีแฟนมาถามหน่อยสัมภาษณ์หน่อยนี่สาวที่สุดในร้านผม
เคยมีเพื่อนสนิทค่ะ
มีเคยมีเพื่อนสนิท <laughs> มีเพื่อนสนิทด้วย
ค่ะ
นี่คือสาวที่สวยที่สุดในร้านตอนนี้ติดต่อได้เลยยังไม่มีแฟนอายุเท่าไหร่ละเจ็ดสิบ เจ็ดเจ็ดสิบแล้วยังไม่มีแฟนเลยนะเอาจริงๆป่ะ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้านะผมเคยถามเขาแล้วว่า พี่หน่อยถามจริงเคยมีแฟนป่ะเคยมีเคยมีเพื่อนสนิทตอนอายุเท่าไหร่
ค่ะ
ตอนอายุเท่าไหร่ตอนมีเพื่อนสนิทอายุเท่าไหร่
ก็ สาวๆก็มี
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
อายุเท่าไหร่ ยี่สิบยี่สิบกว่าค่ะ
อ๋อตอนยี่สิบกว่านี่ผ่านมาแล้วห้าสิบปีแล้วเกือบห้าสิบปีแล้วเนี่ย
ยี่สิบสี่อะค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ผ่านมาแล้วเกือบห้าสิบปีนะนี่สาวที่สุดในร้านสวยที่สุดในร้านนะอายุเจ็ดสิบแล้วหกเก้าแล้วหกเก้าแล้ว
อยู่คนเดียวสบายสวยๆ
อยู่คนเดียวตะวัน
สวัสดีครับคุณแม่
อื้อหือ
ทำไมวันนี้มาไลฟ์ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดสิบปีที่ลิเวอร์พูลทำบุญให้นิวคาสเซิลแล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบสิบสองปีที่บอยท่าพระจันทร์มาพันทิพย์งามวงศ์วานวันจันทร์นะครับก็เลยถือว่าเป็นวันครบรอบหนึ่งรอบพอดีฮะ ที่บอยท่าพระจันทร์ไม่เคยมาร้านพันทิพย์งามวงศ์วานในวันจันทร์เลย นะครับ แล้วก็เป็นในรอบเจ็ดสิบปีที่ลิเวอร์พูลทำบุญให้นิวคาสเซิล <laughs> ทำบุญใหญ่ยังไม่เอานะครับขอบคุณครับ ก็ถือว่าคุยขำๆนะครับมาวันนี้วันมาพันทิพย์เนี่ยต้องบอกว่าวันพันทิพย์เนี่ยช่วงวันธรรมดาเนี่ยเช่นจันทร์ วันพุธวันพฤหัส วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะน้อยมากคนจะเยอะวันอังคารกับวันศุกร์แต่ผมเองอาจจะมาวันที่คนน้อยเช่นวันอาทิตย์แล้วต่อไปผมจะมาวันจันทร์ทุกๆจันทร์ ผมจะพยายามจะมาวันวันทุกวันจันทร์แล้วกันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นวันพุธอีกวันหนึ่งก็คืออาทิตย์จันทร์พุธนะครับผมจะมาสามวันนี้ ผมพยายามจะมาให้ให้ได้ทุกๆครั้งนะครับทุกๆสัปดาห์ นะครับ
วันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
ใครจะเอาใครอีกอะ จะเอาสาวๆอีกแล้ว
ทำบุญหรือทำใจครับ
ทำทำบุญสิแหมทำใจทำไม ไม่ได้ทำใจไว้ก่อนเลยฮะแค่ทำบุญฮะ เป็นพระเจ้าคุณนอครับไม่ใช่พระสมเด็จ เอ่อหรือหรือง่ายๆเขาเรียกว่าพระสมเด็จเจ้าคุณนอพิมพ์หลังอุครับ อ่า โอเค
มีสาวๆดูง่ายสบายตา
อือหือสงสัยต้องเรียกมาวันจันทร์ละ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเกิดไม่กลัวจะมาแค่อือหือ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ดูพระกันไง เมื่อวานให้วาร์ปไปแล้วมีใครติดต่อวาร์ปเขาหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้ไม่มีนางพญามาหรอครับมาเป็นสาวๆแล้ว
แต่วันนี้พวกนี้ตัวจริงนะ
แต่อ้วนมาหรือยังครับ
ดูเดี๋ยว แต่พวกมาแล้วครับเจอกันข้างล่างครับ <coughs> อันนี้ยังไม่เอานะครับ
คนให้พรเต็มหน้าเฟซเลยครับวันนี้
ทำไมอ่ะ
วิวคือแท้
<laughs>
มีดหลวงพ่อเดิมเล่นไหมครับ
เอ่อเล่นครับหลวงพ่อเดิมต้องเอามาดูครับเกเยอะมากเลย ตอนนี้ผม
รอดูหนังของอาจารย์บอย
เมื่อไหร่ไม่รู้
สาม
วันที่สามนะครับ เมื่อวาน น้องเป้อารักษ์นะครับ ก็ พูดคุยกับผมว่าจะเอาพระ รุ่นที่ เออเขาเรียกอะไร รุ่นที่ในหนังอ่ะในหนังนะในหนังเรื่องอะไรวะ The Stone นะครับเมื่อวานน้องเป้ไลน์มานะครับบอกว่าคุยเรื่อง หนังที่เขากำลังจะออกเอ้ยที่กำลังจะเข้าไม่ใช่จะออกกำลังจะเข้าวันที่สาม เข้าวันที่สามป่ะ แล้วแล้วเราเขาให้เราไปวันไหนสวัสดีครับ ให้เราไปวันไหนวะวันที่หนึ่งเหรอเราไปวันที่หนึ่งเหรอ เราไม่ติดอะไรใช่ไหมวันที่หนึ่ง ผมต้องไปวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ เหมือนน้องเป้อารักษ์เนี่ยเขาพยเขาไปสร้างพระรุ่นหนึ่งปลุกเสกที่วัดระฆังนะครับเขาจะไม่ให้ผมแจก เอฟ ซี นะครับเผื่อท่านใดชอบและสนใจ นะครับแจกฟรีๆนะผมแจกฟรีๆนะแต่ตอนนี้เขายังไม่เอามาให้นะครับผมก็บอกเขาว่าให้มาฝากไว้ที่พันทิปเดี๋ยวถ้าเกิดผมไลฟ์แล้วผมจะแจกนะครับ ก็หรือว่ายังไงก็เดี๋ยวว่ากันนะครับหรือแจกให้เฉพาะคนที่มาที่ร้านหรือไม่รู้เขาจะให้กี่องค์นะ ผมก็เลยประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนแล้วกันว่าน้องเป้เขาไลน์มามาบอกเมื่อวาน
เมื่อวานเช่าไปกี่ล้านครับ
โอ้ เชื่อไหมผมไม่เคยจำเลยอะ ทั้งโอนทั้งจ่ายสด ผมว่าน่าจะ สามล้านมั้งสองสามล้านสามล้านกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมผมจำไม่ได้นะตัวเลขผมพูดตรงจำไม่ได้ เพราะว่าเช่ามาแล้วว่าเอาเอากลับไปเดี๋ยวรอค่อยๆจัดเดี๋ยวเราจะทำคลิป ดูพระที่ผมเนี่ย เช่าในรอบสามเดือนนะตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่เคยเก็บเลยนะ
ยัง
เออเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาคัดแยกให้ดูว่ามีอะไรบ้างที่เช่ามาแล้วจำได้ยังไงบอกตรงจำไม่ได้ฮะ
พระทางเหนือคุณบอยเล่นอะไรบ้างครับ
พระทางเหนือครูบาศรีวิชัยฮะโอ้โหนี่กาแฟอย่างนี้เลยเนี่ย แตกแม่งสอง
เขามีฝาปิดอย่างดีเลยนะอาจารย์เจาะลงไปเลย
นี่ เจาะทะลุไปเลยเหรอ
ใช่มันต้องฝาปิดกันน้ำหกไง
อ๋อไม่ต้องแกะ โอ้นี่เป็นไงฮะ
มาตรฐานมาตรฐาน
ของผมนี่เวลากินผมต้องกินทั้งกาแฟทั้งชานะ พร้อมกันเลยสองแก้วนะฮะ ให้รู้ไปเลยโอ้โหนี่ ให้รู้ไปเลยว่าตาแข็งแค่ไหนนะครับอดหลับอดนอนแค่ไหนนะครับ
กินแบบนี้ยายดีใจ
ทำไมนะ
ตา
มา โอ้โหเจอมุกไอเจเข้าไปไอเจบอกว่า กินแบบนี้ยายดีใจกินสองกินสองแก้วนี้ยายดีใจอ่ะเพื่อนๆดูซิว่ามุกมันใช้ได้ไหม มีใครจะต่อไหมต่อมุกกับผมหน่อยไหม ว่ากินสองแก้วแบบนี้ตาเออ
ยายดีใจ
ยายดีใจนะฮะ เพื่อนๆลองหน่อยลองลองดูซิว่ามุกไอเจใช้ได้ไหม
ตาแข็งไม่มีคนถามตาแข็ง
อ๋อมีคนตายถูกเอาตาแข็งเอาไม่ได้อ่าได้ยินโอเคตาแข็งนะ
วันนี้เจ้าของร้านเหม็นมาเลยคุณแบ๊ก
ยังไม่มาแล้วสาวๆไม่อยู่
อ๋อ
อ๋อ เจ้าของร้านนะครับตอนนี้เจ้าของร้านนะครับไม่อยู่นะครับเมื่อวานมาแต่เช้าเลยฮะปกติมาบ่ายสามฮะเมื่อวานมาแต่เช้าแล้วสิบโมงมาเปิดร้านเลยฮะ แต่ที่ไหนได้มาดูมาดูมาดูนางพญาที่ร้าน วันนี้นะครับ ต่อจากเนี้ยทุกๆสัปดาห์ ทุกๆสัปดาห์ผมจะมาวันจันทร์
คนดูสองพันสามช่องฟ้า ช่องดำสามสี่
โอเค โอ้นี่มันองค์นี้องค์นี้น่าจะเป็นทองนะครับ แต่แต่เขาเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งไอ้ไอ้
เฮ้ยเอาจริง
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย ดูดู เอกมรดกไทยหรือเอกบ้านะครับดูมันซื้อแห้วให้ผมกินนะดูมันเนี่ย
แล้วนี่
มันซื้อแห้วเชิญครับเชิญครับเชิญ
สามถ้วย
มันไอ้ไอ้ห่าดูมันเนี่ย ดูมันซื้อแห้วให้ผมสามถ้วยเลยดูดิ มันซื้อให้ผมสามถ้วย แต่แต่ก็แห้วไปแล้วสามถ้วยนะยังเหลือถ้วยหนึ่งนะถ้วย คือองค์เนี้ยเขาเป็นรุ่นที่ไม่ทันหลวงพ่อแดงปลุกเสกนะฮะ หลวงพ่อแดงท่านมรณภาพแล้วแล้วอันเนี้ยสร้างปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าหรือสามสิบหกนะรุ่นนี้ฮะ คุณป้าจะปล่อย เหรอครับ
ไม่จะก็เอาเงินไปรักษาตัวเอง
อ๋อไม่สบาย
แล้วก็ค้างค่าน้ำค่าไฟอยู่สองเดือน
โอ้โห แต่พระเขาไม่ใช่รุ่นที่เล่นกันเท่าไหร่อะสิ หนึ่งหนึ่งลอง ลองชั่งรวมนี่ดูก่อนคร่าวๆอ่ะเพราะว่าเป็นพระที่ไม่เล่นกันเป็นรุ่นที่เขาไม่เล่นกันเพราะว่าไม่ทันแต่เดี๋ยวผมลองดูคร่าวๆคร่าวๆอันนี้คร่าวๆก่อน
ก็นั่ง นั่งตามนั่งจ้องอยู่ว่าเมื่อไหร่คุณบอยจะเข้ามา
อ๋อจ้องอยู่ว่าเมื่อไหร่ผมจะเข้ามา
มัน
บาทเดียวรวมกรอบนะ
ใช่
รวมกรอบบาทเดียวเองเหรอ
ห้า
อ่ะเดี๋ยวให้ให้คุณ โอ้โหมันขายได้ป่าวะ
เพราะเพราะว่าถ้าถ้าพลาสติก
รุ่นปีสามหกสามเจ็ดสามแปด
ถังพลาสติกก็ ถ้าทำพลาสติกก็ไม่ถึงบาท
ไม่ทัน ขายได้แล้ววะ อันนี้ ผมเช่าคุณป้าสี่หมื่น แต่ขอแกะดูก่อนว่าข้างในเป็นทองไหม
อันนี้ค่ะ
ไม่เอาไม่รู้วัดไหนเลยครับ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะคุณสามีเสียก็ไปรื้อรื้อดูก็ไม่เจอ
แต่กรอบก็ขายได้แต่เนี้ยอันนี้คือ พระเขาไม่เล่นกันหรอกแต่ผมอยากช่วยป้าเฉยๆ สี่หมื่นแล้วแกะดูว่าข้างในเป็นทองผมเช่า แต่อันเนี้ยถ้าทองผมว่าไม่กี่กรัมอ่ะดูแล้ว น่าจะอ่าลองแกะดูไหมครับโอเคไหมคุณป้าถ้าคุณป้าโอเคเดี๋ยวแกะดูแกะต่อหน้าเนี่ยหนึ่งหน้าตรงนี้แกะต่อหน้าเขา โอเค เมื่อกี้ไงให้ดูแล้วสาวๆอายุเจ็ดสิบไม่ไม่ดูกันเลย พอให้สาวๆเดี๋ยวเราให้พี่หน่อยมายืนสัก ครึ่งชั่วโมงนะ ปวดขาทำไมเข่าไม่ค่อยดีด้วยพี่หน่อยมายืนสักครึ่งชั่วโมงหน่อยพี่หน่อย มายืนครึ่งชั่วโมงตรงนี้หน่อยดูซิว่าจะมีคนดูไหม จากคนดูหมื่นแปดเหลือเหลือสองสองร้อยเลย
ไม่เทรุ่นเหรอครับวันนี้
ช่วงหลังผมไม่เอ่อดูบ้างไม่ได้ดูบ้างฮะ ตรงนี้ไม่แท้นะครับ แต่พี่หน่อยลองดูนะคอยไปเอาฐานแล้วยกมานะ
ได้ค่ะเดี๋ยวนี้หนูไปจับ
ไหวหรือเปล่า ผมใช้ผม
คุณโทษค่ะอันนี้สวยเราแก้หรือว่า
อ่ะมาผมดูให้มา
คนคุณของคุณสามีเหมือนกัน
อ๋อของแฟนใช่ไหมฮะ
ของเขาแขวนเนี่ยเราก็ก็เสียแล้ว <laughs>
แต่
นี่ส่วนใหญ่ยังไม่ไม่แท้เลยอะไม่ใช่แบบที่เล่นเลยฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่นิดหน่อยมายืนคนดูน่าจะเป็นแสน
ถ้าอย่างนี้มัน
อาวางเลยครับเดี๋ยวผมดูให้ ไม่แท้เลยอะพวกนี้ไม่ได้เลยครับ
รื้อในตู้เขาเห็น
ไม่ได้
รับหนึ่ง รับหนึ่ง เท่าไหร่
ตอนหนึ่งบันหนึ่ง
ฮัลโหล ว่าไงต่อคุณหลุย
ยังไงเชน
ต่อโดนต่อโดนรถชน
ดีครับใคร
ผมจะออก
ตัวรถชนที่ไหน
ขับรถไฟโดนแท็กซี่ชน
ไม่เป็นไรปะ
มันก็ไม่เป็นไรรอเฉย
โอ้โห ทองมา กี่กรัมวะเนี่ย โอ้โหนี่มันเจ็ดกรัมเองมั้งเนี่ยแปดสิบกรัม
ประมาณนี้ไม่น่าถึง
สิบเอ็ดกรัมสิบเอ็ดกรัมอย่างเงี้ยสองหมื่นเองนะสองหมื่นกว่า เนี่ยไม่เป็นไรอ่ะผมเช่าสี่หมื่นเนาะหยิบตังค์หน่อยดิหยิบตังค์ในกระเป๋ามาสี่หมื่นให้ให้ป้าหน่อย
เปิดเปิดไปเปิด
นะครับก็ถือว่าหมดแล้วเนาะ หมดแล้วโอเค
ไม่มันไม่หมดหรอกตอนนั้นเอาไปไว้ที่โรงจำนำตอนที่ไป
เอาไว้ลงจำนำโอเค
ไปไว้ตอนที่ไปผ่าตัด
แต่กรอบเมื่อกี้ก็ขายได้นะไอ้กรอบทองเมื่อกี้เนี่ยถ้าจะขายก็เดี๋ยวพี่ชายผมเขาเป็นเซียนทอง พี่ชายผม
ว่าอยู่อย่างนี้
นะขอให้แท้
ได้เลยครับ
พระทุกองค์อยากให้แท้ทุกองค์ ปึ๊บ
ไม่ได้
ปึ๊บ
ไม่ได้
อ่ะแซก
ไม่ได้
หยิบตังค์ให้ป้าสี่หมื่น ป้าก็มีกรอบทองอย่างหนึ่งอ่ะถ้าป้าขายก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าพระไม่ไม่พระไม่เล่นกัน
ก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าขายซื้อบาทเท่าไหร่
ไม่เป็นไรอ่ะไม่งั้นไม่ต้องไม่เป็นไรหนึ่งอันนี้อันนี้หมื่นหนึ่งให้ป้าก่อนสี่หมื่น
ค่อยเอารวมกันแล้วก็มาแกะขายเลย
อะไรนะครับ
ทองทองอ่ะ
เดี๋ยวให้เขาแกะได้ถ้าจะอ๋อมีหลายที่เหรอ
มีอยู่
ลงรับจำนำ
ที่บ้านก็มี
อ๋อ
ค่อยเอามารวมๆแล้วแกะชั่งทีเดียวได้ไหม
ได้ได้ได้ครับเอาเอาคุณป้าสะดวกคุณป้านับเงินก่อนสี่หมื่น
นี่นะครับ
สองอ่า
เหี้ย
เอฟ ซี จากอุดรครับ
เอฟ ซี จากอุดรวันวันก่อนใครมาชวนแข่งบอลที่อุดรวะนึกไม่ออก ผู้ว่าหรือรองผู้ว่าหรืออะไรสักอย่าง นายอำเภอหรืออะไร นึกไม่ออก ชวนผมไปแข่งบอลที่อุดร ทำทำอย่างกับผมติดทีมชาตินะนะเข่าเข่าเดี้ยงหมดแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะครับคุณป้าเนาะสี่หมื่นเนาะขอบคุณครับแล้วถ้าเกิด
ขอบคุณมากเลย
จะขายอะไรยังไงลองดูครับมีลองถ้าสมมติว่ามีอย่างอื่นอีก ที่ผมยังไม่ได้ดูตรงเนี้ยแล้วอยากจะมาให้ดูลองมาดูเดี๋ยวผมดูให้ว่าอันไหน
มัน มันเยอะมากแต่เราไม่ไม่รู้
ขนมาเลย ไม่เป็นไรเยอะมากขนมา เดี๋ยวผมดูให้ว่าองค์ไหนปล่อยได้เดี๋ยวแนะนำ
เพราะคุณเขาไปเดินสำรวจแล้วก็ เวลาเขาใส่ซองให้ตังค์แกไม่เอา แกเอาแต่เป็นพระ
อ๋อสำรวจอะไรฮะ
เอ่อทำงานกรมที่ดิน
อ๋อโอเครังวัดรังวัด คือเขาให้ไปรังวัดก็ไม่เอาใส่ซองไม่เอาเอาพระ
ไม่เอา
ขอเป็นพระ
ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดโอเค
พระ อะไรก็แล้วแต่แต่เป็นพระก็คือเอามาเราก็ไม่รู้เราก็เห็นแต่แกว่างว่างว่างไว้นะ
เออไอ้ปากโทรมา
ได้ครับ
พอแกตายแล้วเราก็เลยแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป่วยด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบอืม
ได้ครับเชิญเลยครับพี่
อืมเข้าใจครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณแม่
มาแล้วพี่ซี่
มาแล้วมาแล้วนี่ คนเนี้ยสวยที่สุดในร้านผมเนี่ยตอนเนี้ย เมื่อเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนั้นรุ่นรุ่นเหลนนะแต่วันนี้รุ่นพี่ เมื่อวานรุ่นเหลนใช่ไหม นี่รุ่นพี่โอเควันนี้ผมจะใช้งาน ป้านิดหน่อย
แอบไว้ยังไง
<laughs>
ที่คอมเมนต์มา
เป็นไงคือปกติแล้วเนี่ยพี่หน่อยนี่เขาวิ่งรอบสนามบอลนี่ได้สามสิบรอบเลยนะ ปกติเขาวิ่งรอบสนามบอลนี่แข็งแรงมากนะเนี่ย แต่พอบอกให้หยิบผ้ามาให้ดูหน่อยปวดเข่าปวดเข่าปวดขาโอ้โห เลยต้องให้น้องมาเลยเมื่อวาน
สปอนเซอร์เข้าครับ
อ้าวสวัสดีครับ
กดหนึ่งใส่ชุดเดิมครับ
อ่ะ
กดสองใส่ชุดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ก่อนทีเดี๋ยวก่อนนะครับ
พิตตี้พิตตี้พิตตี้เดินแล้ว
เดี๋ยวนะครับมีใครอยากเห็นพี่นิดหน่อยใส่เสื้อตัวนี้ไหมครับ
กดสอง
<laughs> เสื้อแตกเลยนะ เสื้อแตกได้เลยนะไม่ใช่เสื้อขาดนะเสื้อแตกได้เลย
ทำไมต้องมาสามถุงอ่ะ
ตอนนี้ไปแล้วสามไงจะเอาอีกสี่เลยเหรอ
ซื้อมาสี่เลยดิ องค์นี้ต้องแกะดูดูไม่ออกครับ องค์นี้ต้องแกะดูแต่ตอนนี้ดูเบื้องต้นมันมองไม่ออกเลย แต่พระเขาไม่ไม่โอกาสแท้ก็ยากนะ แต่ถ้าเฮียจะแกะดูตั้งราคาเท่าไหร่จะแกะดู นะครับอันนี้หยอกพี่นิดหน่อยนะไม่ได้ หาเดี๋ยวหาว่าผมมาแกล้งเขานะครับไม่ใช่นะอันนี้เป็นพี่ที่อยู่ที่ร้านอยู่แล้วนะเขาพี่นิดหน่อยเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องบัญชีของบริษัทนะครับไอ้อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับบัญชีบริษัทก็จะค่อนข้างที่จะ เขาจะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยอะไรเงี้ยก็เลยแกล้งเขาเลยใช่ป่ะ ครับ ให้เขาเดินเดินหน่อย
ก็กลับคือเปลี่ยนไป
กาฟิล นี่ คุณคุณกาฟิล ต่อไปคุณจะชื่อกาฟิลนะเพราะว่าน้องเมื่อวานเขาชื่อกาฟิลนี่ คือป้าป้ากาฟิลอีกทีหนึ่ง
อันนี้ชื่อแมวเหมียว
แมวเหมียวอ๋อแมวเหมียวอ๋อแมวเหมียว
อยู่ในนั้นแต่อยู่ตั้งหลายวันแล้ว
พระอะไรเลยดิพระแท้เปล่าดูดิ อ่ะแล้วมาอยู่ในนี้โอ้โหใครเอาพระมาทิ้งไว้ในนี้เนี่ย พระใคร
ไม่รู้ ไม่รู้มีนี่หรอ
เอาไปวางตรงหน้าหิ้งก็ได้วางตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวใส่
ป้ากาฟิลนะครับอันนี้เป็นป้าของกาฟิลอีกทีฮะ อะไรนะ
วันนี้คุณบอยเข้าด้วยครับ
ก็เป็นครั้งแรกในรอบสิบสองปีตั้งแต่ผมเริ่มเล่นหุ้นมาเนี่ยผมไม่เคยมาพันทิปวันจันทร์เลยนี่เป็นครั้งแรกของผมในรอบสิบสองปีและเป็นครั้งแรกของนิวคาสเซิลในการชูถ้วย ในรอบเจ็ดสิบปี
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นมาชลบุรีเขตบ้านสวนเลยครับ
บ้านสวนคืออะไรครับ
เขตบ้านสวนชลบุรีไม่ค่อยได้ไปนะครับ
ชลบุรีบ้านสวนไม่ไม่เคยเราเคยไปบ้างไม่เคยไปมั้ง
เขตบ้านสวน
เขตบ้านสวนอยู่ตรงไหนครับ
เขตเขต
เขตบ้านสวนอยู่ชลบุรีมันอยู่ตรงไหนไม่ไม่รู้เลยครับไม่ไม่ หรือเราเคยไปดูพระแล้วเราจำไม่ได้ปะ จำไม่ได้จริงฮะ แปลกไว้วันนี้ไทยคมดูดีเว้ย
อยู่แถววัดเครือวัง
อ๋อเอางั้นเคยไปเคยไปเคยไป
เราเพิ่งไปเออเราเพิ่งไปมาล่าสุดไปเตะบอล
ใช่ใช่ใช่ไปไหว้
เตะบอล
เรา
สนามชลบุรีบูเวฟไป
อ๋อโอเคไปแข่งบอลที่ชลบุรีใช่ใช่ บางทีจำไม่ได้จริงนะมันเยอะจัด
อายุวันโนสุขังพลังเก้าเก้า
ได้ครับมาเลยจ้ะวางได้
มีพระดูไหมครับเอามาดูได้ครับ
วางได้เลยไม่ต้องเกิด